Top3 ในใจนักเขียนสาย dark ก็ ถ้าสำหรับเรื่องของผมเองที่ชอบที่สุด3เล่มนะครับ เรื่องแรกเลือกเป็นเรื่องนี้แล้วกันนะครับเปรตเพราะว่ามันได้ไปพิมพ์ ซ้ำด้วย <laughs> ไม่ใช่นะครับก็คือจริงๆเรื่องเปรตเนี่ยมันเป็น โปรเจกต์ผีมหานครที่เป็นการเอาผีของไทย จากยุคสมัยก่อนอะไรเงี้ยเข้ามาอยู่ในโลกปัจจุบันในกรุงเทพมหานครของเรานะครับก็เลยรู้สึกว่า มันน่าสนใจตั้งแต่ตอนที่เริ่มโปรเจกต์มาแล้วและการที่ส่วนตัวได้ผีเปรตเนี่ย ก็เป็นความยากอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าตามโจทย์มันคือต้องเป็นคนที่ยังไม่ตายแต่ว่าคำว่าเปรตเนี่ยจริงๆมันก็คือ มันแปลว่าคนที่ตายไปแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ย ตอนที่คิดก็เลย เป็น เรียกว่าเปิดวิธีการคิดแบบใหม่ๆของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสิ่งที่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้แล้วก็สามารถทำออกมาได้แบบ ฉีกกรอบจากปราปต์เดิมๆในช่วงนั้นที่ทุกคนยังติดภาพของการเป็น เขียนเรื่องสืบสวนสอบสวนอยู่อะไรประมาณนี้ครับมันก็จะมี ความสะท้อนสังคม ด้วยแล้วก็มีการเสียดสีมีความ บ้าเลือดมีความน่ากลัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไงถ้าใครยังไม่เคยอ่านลองไปอ่านเรื่องนี้นะเปรตนะครับสนุกมากไปคอมเมนต์นะครับอีกเรื่องนึงที่ชอบนะครับชื่อเรื่องว่าร้านโชเฮียนแล้วกันเนาะร้านโชเฮียนก็เป็นงานโปรเจกต์อีกชิ้นหนึ่งชื่อโปรเจกต์Ghost Marketing นะครับผีที่มาช่วยทำการตลาดให้กับกิจการที่กำลังจะตายแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องร้านโชเฮียนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ พระเอกชื่อว่าโชดึก โชดึกเป็นคนที่แบบเด๋อเด๋อด่าด่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไปโดน นักธุรกิจ ท้องถิ่นคนหนึ่งหลอกให้ไปเซ้งกิจการร้านโชห่วยมาโดยที่ตัวโชดึกเองเนี่ย คือพอเซ้งปุ๊บก็ไม่เหลือตังค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้มีความรู้ในการขายของด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องตายแน่ๆเลยถ้าสมมติว่าไม่มีผีเจ๊เฮียงที่เป็นผีอยู่ในร้านเนี้ยมาช่วยโชดึกให้ขายของได้อะไรเงี้ยครับในเรื่องเนี้ยนอกจากแบบความตลกปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อของตัวโชดึกแล้วเนี่ยก็จะมีความ น่ากลัวนิดๆนะครับเรื่องนี้ไม่ได้น่ากลัวมากแต่ว่าจะมีทริคของการทำธุรกิจโดยเฉพาะ น่าจะใช้ได้ดีเลยสำหรับธุรกิจการค้าปลีกในปัจจุบันอะไรเงี้ยนะครับ เรื่องนี้ก็กำลังจะมีภาค2ในเร็วๆนี้นะครับ อีกเล่มที่ชอบเรื่องนี้ดีกว่าชื่อเรื่องว่า ตายไม่หลับนะครับ ตายไม่หลับเนี่ยเป็นงานรวมเรื่องสั้นของตัวเองแต่ว่ามันพิเศษตรงที่ตอนแรกเป็นเรื่องสั้นแต่อ่านไปอ่านมามันจะเริ่มกลายเป็นเรื่องยาวเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันแล้วก็จบด้วยการเป็นนวนิยายนะครับ ธีมของมันก็คือแต่ละเรื่องสั้นที่อยู่ในเล่มนี้จะเป็นเรื่องของคนที่นอนไม่หลับแล้วก็ไปเผชิญกับเหตุการณ์น่ากลัวต่างๆแต่ละตอนก็จะมีการทิ้งเงื่อนงำมีการหักมุมในเนื้อเรื่องของมันเองแต่ว่าพออ่านไปเรื่อยๆก็จะพบว่าเฮ้ยมันมีหินที่มันเชื่อมถึงกันและจริงๆเนื้อเรื่องมันคือเป็นยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็จะมีเซนส์ของความเป็นสืบสวนเล็กๆเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้มีนักสืบมาสืบตรงๆให้กับคนอ่านรู้คนอ่านจะต้องใช้ทักษะการสังเกตแล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นความสนุกแล้วก็เป็นงานที่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันก็มีความทดลองเนอะได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างก็เป็นงานที่ชอบอะครับ แต่ยังไงก็ตามขอฝากอีก2เรื่องด้วยแล้วกันเนอะก็คือ <laughs> วงกตนรการนะครับแล้วก็รอยอสิรพิษรอยอสิรพิษเนี่ยเป็นเรื่องแฟนตาซีของพญานาคที่เอามาตีความใหม่ ในแง่ว่าถ้าสมมติว่าพญานาคมีเป็นคนจริงๆอ่ะแล้วก็ เขามีความสามารถตามตำนานแบบนั้นแต่คนจริงๆจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงเพราะฉะนั้นก็มันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถพิเศษ บางอย่างที่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เคยอ่านนิราศมหรรณพมาก่อน รอยอสิรพิษเล่มนี้ก็จะเป็นมีเส้นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากนิราศมหรรณพนะครับส่วนวงกตนรการเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตายแล้วไปไหนอันนี้เป็น มันอยู่ในเซตตายแล้วไปไหนแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นตัวเอกที่ตายแล้วต้องตกนรกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของผู้ชายชื่อว่า พิเศษเนี่ย ตายแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะตายเพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่ดียังไงก็ต้องตกนรกแน่นอนก็เลยไปขอให้ เหมือนเป็นยมบาลอย่างเงี้ยครับช่วยให้ตัวเองอ่ะ ได้แก้ไขตัวเองก่อนที่จะตายอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เขาก็ได้โอกาสในการย้อนกลับไปแก้ไขอดีตของตัวเองด้วยประตูสี่ประตูคือเกิดแก่เจ็บตาย ให้ไม่เกิดการตายครั้งนี้ขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เป็นงานที่สนุกดียังไงลองไปอ่านดูนะครับก็ยังไงฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ